เที่ยวทัท่วไทยไปกับทททและซอนนี่เชฟป่วนก uh ุ้นอร่อยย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 ่อยโอ้ว้าวสุดยอดเลยอะตาต้นโอ้โหอะไรอะเจ๋งมากเลยอ่ะกูมังกรเจ็ดสีฮะวัตถุดิบขึ้นช yes, ื่อโอ้โหกูมังกรเจ็ดสีเหรอ ฉันอยากไปทําเมนูนี้จังเลยยู่ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปตามหากุ้งมังกรเจ็ดสีเราต้องเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าภูเก็ตนะหนึ่งวัคซีนครบ2โดสมีผลการตรวจโควิดเป็นลบไม่เกินเจ็ดสองชั่วโมงก่อนวันออกเดินทางสองอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอลและแมสติดตัวสามหากมีไข้หรืออาการไม่สบายโปรดหลีกเลี่ยงการเดินทางและก็ข้อสี่เลือกใช้บริการที่พักที่ผ่านการรับรองมาตรฐานหากปฏิบัติครบ4ข้อกันแล้วแล้วก็ไปกันเลย

ามหาคู่มือกาเจ็ดสีกันเถอะว่าไปแล้วนี่คูเก็ตี่สวยจังอีกเลยนะสวยว้าวูเกต่แม่ดิโหที่นี่มีมุมถ่ายภาพเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็ถ่ายรูปกันดีกว่านะสนุกมากนะมามาดอันหนึ่งสองแ้ตรงนี้ตรงนี้มุมดีมากเลยอันหนึ่งสองแ้นี่นี่นี่แล้วมีา้เบอร์ติกสวยๆเต็มไปหมดเลยใช่สวยจังเลยว้ยดูดิดูดิผ้าบาร์ติกของภูเก็ตสวยจังเลยอ่ะ <ซ>เอ้ย <harvesting S 2> ันนกระจับด้วยอ่ะแถมพรมเมเทังถ่ายรูปสวยเหมือนเดิมใช่ใช่ใช่ใชอู้สวยจริงๆโอ้ว้าวสวยๆๆสวยสวยองเซลฟี่ตัวเองซะหน่อยแล้วแชร์แชรเอ<แ>่เอว่าแต่ฟารกู้มาก่อนจหีไปทางไหนอะ่ะนั่นน<า>่สินะเฮ้ยตรงนั้นไม่ไดเด็กอยู่เราไป<ม>ถามเจตีกว่าไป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 ไไปไป ทางไหนอ่ะทำไมชี้คกระทางแบบนี้น้องคนแถวนี้ไะเนี่ยคืออะไรแกไม่เห็นปวดหัวขาไปทางไหนเออโดนเด็กหลอกแล้วอ่ะตอนนี้แน่นนะเป่นขอบใจนะครับขอบใจขอบใจแล้รายการให้ก็มืนการจัดสีตู้ใหญ่จังเลยเดี๋ยวจะเลือกไปทำเมนูที่แสนอร่อยสักเมนูนี้ดีเลยได้เลย ได้เลยชอบมากนีดีถ่ายตัวแข็งแล่วมาถึงวิธีการทำไม่ยากเลยแค่ใส่กุ้งก็เป็นแบบนี้นะแล้วก็แบบนี้ว้แล้วก็แบบนี้แบบนี้ด้วยแล้วก็นี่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 เข้านี้นะเราก็ได้กุ้งมังกรจักรสีแซ่อร่อยใส่กัเลยตันตัตัตันตันตันุ้งมังกรจักรสีแซ่อร่อยเย้สีสวยน่ามั่มจังเลยคุณตระแบบหลายยู